มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วกับข้าวกับปลา ตลาดนัดที่เรามา กับข้าวกับปลา ราคาไม่แพง
เปิดแล้วครับ เปิดแล้ว ตลาดนัดใหญ่ของอำเภอถ้ำพรรณรา มาที่นี่ที่เดียวจบสินค้ามีครบทุกอย่างต้องมาที่ตลาดนัดเจ๊พิมพ์ ตลาดนัดเจ๊พิมพ์ณสนามข้างธกส.ถ้ำพรรณรา มีสินค้ามากมาย เปิดบริการแล้วทุกวันอังคารและทุกวันเสาร์วันอังคารเริ่มอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์นี้และวันเสาร์เริ่มเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้
เชิญพ่อแม่พี่น้อง มาซื้อของที่ตลาดนัดเรา ของกินของใช้กับข้าว ของใหม่ของเก่าเชิญมาเลือกซื้อหา
ติดถนนใหญ่ไปมาสะดวกใจกลางชุมชนพบกับสินค้ามากมายอาทิเช่นเสื้อผ้ากิฟต์ช็อปอาหารของกินของใช้ผักสดหมูสดไก่สดหมึกกุ้งหอยปูปลาขนกันมาจำหน่ายมากมายสินค้ามีครบทุกอย่างมากมากจริงๆ
ตลาดนัดเราสินค้าหลากหลายเคียงหมูเนื้อไก่และกุ้งหอยปลาปูเนื้อติดมันเนื้อไก่เนื้อหมูกุ้งหอยปลาทูละสดจากอ่าวไทย
จะมาซื้อจะมาขายเชิญครับตลาดนัดเจ๊พิมพ์ตลาดนัดเจ๊พิมพ์เปิดบริการแล้วทุกวันอังคารเริ่ม 22 กุมภาพันธ์นี้และทุกวันเสาร์เริ่ม 26 กุมภาพันธ์นี้ติดต่อจองร้านค้าได้ที่พี่ช่วยโทร 093-838-6491 ทีมงานโชคบุญช่วยรับประกันจัดจริงยิ่งใหญ่
ผักสดและผลไม้หมูเห็ดเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลาเชิญพี่น้องแวะเลือกซื้อหาสินค้าของเราราคาไม่แพง